ไว้ผมก็สวัสดีด้วยนะครับ นี่อยู่ช่อง VG Evo นะครับ ผ่านไปกันนานมาก หายไปนานมากกับแวนการ์ดนะครับ อันนี้เป็นกับภาค V นะครับ อาคาฟอสกับ Shadow Paladin ครับบัตเตอร์ดาร์กเอ้ยบัตเตอร์ดาร์กกับ เมลสตอมนะครับมาเริ่มสับเลย แล้วจะการตัดการสับด้วย มาตัดให้ด้วย ขออนุญาตดูก่อนนะ โอเค มาผ่านการสับนะครับ มาดิ เอาละ หายไปนานนะผมเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำคลิปหน่อยนิดนึงทีละนิดนึง มาเริ่มจดเลย2 3 4 5
เปลี่ยนหนึ่ง
มา
เหมือนไม่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยน2ครับ จุ๊บ จุ๊บ อันนี้เป็นของเล่นจากชุด VSD นะครับผม ก็จะมีเป็น แบบว่าเป็น starter deck อะไรครับ ไม่ใช่ starter deck มันมีของเสริมให้ด้วย นะครับของชุด V นะครับผม ตัดด้วย มา เดี๋ยวเราจะมายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบShadow เริ่มก่อนนะครับ จั่วเลย เนวานนะครับ เชิญจั่วครับ ไรครับผม โจมตี แวนการ์ดครับผม 8,000 ต้องการไหม
ไม่กัน
เช็ค ไม่มี trigger นะครับ โอเค ตามคุณแล้วครับ ให้เป็นบัสเตอร์ดาร์กแล้วนะครับเล่นย้ายเป็นบัสเตอร์ดาร์กแล้วนะครับผมจังหวะนี้ โอเคคอโดรินลงมา เอ้ยคอดัสไม่ใช่โดริน
18,000
ใช้ skill บัสเตอร์ดาร์กไหม
ไม่ใช่
ที่ทิ้งมือแล้วก็ได้ twin drive อ่ะ
ก็ได้
ต้องใช้ก่อนนะมันเป็น act ต้องทิ้งมือถ้าเห็นว่าคู่แข่งมี rear guard เนี่ยถ้าบัสเตอร์ดาร์กอยู่ช่อง van อ่ะ ทิ้งมือหนึ่งใบแล้วก็ได้รับ twin drive
ถ้าเป็นคู่แข่งไม่มีเดียการ์ด
ใช่สักใบเดียวเลย ใช่นั่นแหละมาเลย ไม่ป้องกันครับ twin drive ได้เลย โอเค เมทเช็คครับผม ไม่มี trigger ครับผม Stand and draw หมายเป็น Drifting Four Fencer ครับผม skill เมื่อลงสนามช่องวันช่องเรียนนะครับ ดูการ์ด7ใบ หาเมลสตอม1ใบขึ้นมือครับผม 5 6 7นี่ครับผม1ใบขึ้นมือ จากนั้นสลับกองการ์ดนะครับ ตัดให้หน่อยครับ งั้นก็เวลากีออสช่องนี้แล้วกัน ชื่อของเวลากีออสทำงานครับผม เมื่อลงสนามครับผม จากมือ เปิดดูการ์ด5ใบบนสุด หาการ์ดเกรด3 1ใบขึ้นมือครับผม ไม่มีก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ แต่ว่าถ้าเอาขึ้นมือก็ทิ้งด้วยนะครับ ตัดด้วยครับ มาเลย Drifting Four โจมตีแวนการ์ดว่ากันไหม
ไม่บอกกัน
Drive Trigger Check Draw Trigger ครับผม ส่งพลังให้แวนการ์ด Draw การ์ด1ใบ
อ๋อ
โอเค มาสคิวเรตไปแล้ว ใช่ป่ะ มาสคิวเรตจริงด้วย
จบยัง
จบละ ก็ทั้ง2 deck มีดอ PG นะครับผมทั้ง2 deck เลยนะครับ เพราะว่ามันมาจากชุด S เอ้ย VSD นะครับผม VSD ก็คือของ V ที่ reprint ใหม่มาแหละ ทุก deck ผมมีประมาณ4 deck ครับผม ผมซื้อมาประมาณ deck ละ2 deck เอ้ย2 deck ละ2กล่องนะครับผม ก็จะได้ของ full เลยนะครับ ก็จะขาดของนิดหน่อย ก็พอเล่นได้อยู่
ตี
10,000เหรอ
อืม
ว่าไงครับ
31,000ตี
เอ้ยขอหยิบไปหน่อย โอเค นี่ละไม่ป้องกันครับผม
ไป แล้วก็ไป
critical ผมโอ้โหโคตรโม้นะครับผมผมต้องเช็ค front trigger นะบวก 10,000นะครับผม second check heal trigger ครับผมโม้มาแล้วครับผมโม้มาโม้กลับครับผมฟู1 damage ครับ วันนี้สูสีสูว่าสูสีเลยสูว่าสูสีกันเลยทีเดียว <laughs> อย่างนี้ตามผมนะผม ride เป็น นี่เลยมังกรพายุสีเงินเมลสตอม Imaginary Gift Accel 2 ได้ draw การ์ด1ใบนะครับผม จาก Imaginary Gift Accel แล้วผม call คนนี้ ต้องทิ้งคาร์ดที่มีคำว่า Maelstrom ซึ่งเราไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ขอก็ได้ แต่เราจะ call คนนี้ เอ้ยต้องคนนี้ แล้วก็อันนี้ลงมา อันนี้ลงมา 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 เต็มสนามครับผมโอ้โห อย่างนี้หวานเจี๊ยบเลยครับหวานเจี๊ยบ ตอนนี้เลส4ใบอันนี้ต้องโจมตี เป็นครั้งที่2แน่นอน 100% แวกไปก่อนครับ 9,000 ตีอะไรไม่เข้าเลยวะ <laughs> โจมตีกัน16ครับผม
ไม่บอกกัน
ก็โดนนับ1 damage wave ที่2ครับผม บรรยากาศโจมตีเลย
เท่าไหร่
20,000นะผม
28,000
43,000ครับผมโอ้โห มิดเลยนะนิดเลยทีเดียว twin drive critical trigger ครับผมให้ vanguard ทั้งหมดเลยครับ จากนั้น second check heal trigger ครับผม heal ไม่ได้ครับผมพลังให้ vanguard เลยครับ all vanguard จากนั้น โจมตีครับผม 17,000ครับผม wave ที่3แล้ว
23,000
wave ที่4ครับผมเมื่อ unit rest อยู่4ใบเอ้ยถ้ามี unit rest อยู่4ใบหรือมากกว่าบวก 15,000ผมเป็น 24,000 บวกอีก 5,000 ของ Accel Circle เป็น 29,000ผม
ไม่ป้องกัน
wave ที่4ทำงานครับผมเมื่อจบการโจมตี wave ที่4หรือ wave ที่3ฮิตนะครับผมทิ้งการ์ดมือ2ใบ vanguard จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับผม 32,000 2 critical ป้องกันไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้วตายแล้วยอนี่ twin drive ปึ๊บไม่มี trigger ผม heal รอดครับผม
ดอ
ดอครับผมเรียบร้อยครับผมจบเกมแล้วเกมที่1โอเคครับผมเชิญชมตาต่อไป